เราทำงานมาถึงจุดหนึ่งเรากำลังจะเกษียณในอนาคตอีกไม่กี่สิบปีอะไรอย่างเนี้ยเราควรจะเลือกแบบไหนดีระหว่างให้ไปก่อนกับรอให้เสียชีวิตแล้วแบ่งเป็นมรดก
ก่อนระหว่างมีชีวิตก็ต้องระวังว่าจะถูกเนรคุณหรือไม่
ทีเนี้ยครับอาจารย์ถ้าเราอยากจะให้ทรัพย์สินเนี่ยครับส่งต่อถึงทายาท
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปขึ้นศาลไม่ต้องไปฟ้องร้องกันไม่ต้องไปทะเลาะกัน
ครับ
มันมีวิธีการส่งต่อยังไงให้ราบรื่นบ้างอะครับอาจารย์
เรายังไม่ให้เลย
ครับ
เราจะรอให้เป็นมรดกเนี่ยถ้าจะรอให้เป็นมรดกก็อย่าให้มันเป็นไปตามยถากรรม แต่ต้องมีพินัยกรรม
แต่ตอนที่เสียชีวิตอย่างเนี้ยครับอาจารย์หลายคนก็จะบอกอ้าวมันก็จะต้องวางแผนต่อไหมในเรื่องของภาษีมรดกที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องแต่บางคนก็บอกโอ้โฮไม่อยากไปรอถึงตรงนั้นให้ไปเลยตอนนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปมีปัญหาตอนที่ตายไปแล้วตกลงถ้าเรากำลังจะเลือกอย่างเงี้ยครับอาจารย์ว่าเราทำงานมาถึงจุดหนึ่งเรากำลังจะเกษียณหรือเรารู้สึกว่าเราอาจจะเสียชีวิตในอนาคตอีกไม่กี่สิบปีอะไรอย่างเนี้ยเราควรจะเลือกแบบไหนดีระหว่างให้ไปก่อน กับรอให้เสียชีวิตแล้วแบ่งเป็นมรดกมันมีหลักเกณฑ์หรือว่ามันมีคำแนะนำที่เราจะบอกว่าแบบนี้ให้ดีกว่านะแบบนี้มรดกดีกว่าครับ
มีหลักคิดไม่ว่าจะให้ก่อนหรือว่ารอเป็นมรดกเนี่ยก็มีดาบสองคมเสมอนะครับหลักคิดอันที่หนึ่งคือถ้าให้ก่อนระหว่างมีชีวิตก็ต้องระวังว่าจะถูกเนรคุณหรือไม่
ครับ อา
จะถูกเนรคุณหรือไม่เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ ในช่วง มีชีวิต ตอนนี้ภาษีการให้เกิดขึ้นมาละ
ครับผม
เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์2559
ครับ
แก้ไขในประมวลรัษฎากร
ครับ
ออกมาพร้อมกับภาษีการรับมรดกเลย ถ้าให้ระหว่างมีชีวิตคือให้โดยเสน่หาคือ gift ประเทศไทยมีภาษีการให้หรือ gift tax นะครับก็คือว่าถ้าให้คนอื่นก็จะยกเว้นไม่เกิน10ล้านบาทต่อคนต่อปีผู้รับนะครับแต่ถ้าให้คนในครอบครัวเช่นให้คู่สมรส ให้ผู้สืบสันดานให้พ่อแม่บุพการีอันนี้ก็ยกเว้นต่อคนผู้รับเนี่ย20ล้านบาทแล้วก็แยกอีกนะว่าให้อะไรเป็นสังหาเป็นอสังหาริมทรัพย์นะฮะซึ่งกฎหมายก็จะมีจำแนกแยกแยะอย่างชัดเจนละนะครับคำว่าภาษีการให้ให้ทุกอย่าง นับเป็น เงินได้ที่ต้องเสียภาษีหมด ให้เงินให้ทองคำแท่งให้หุ้นนะครับ ยกหนี้ให้ปลดหนี้ให้ซื้อประกันให้จ่ายเงินแทนอย่างเงี้ยนับเป็นการให้หมดนะฮะซึ่งจะต่างจากภาษีการรับมรดกเก็บเฉพาะทรัพย์มรดกอยู่4กลุ่มเท่านั้น คราวนี้พอมาคุยเรื่องให้เนี่ยตอนที่มีชีวิตเนี่ย <coughs> มันก็มีให้โดยเสน่หา
ครับ
เนื่องจากหน้าที่ธรรมจรรยาเช่นคนในครอบครัวนะกับให้โดยเสน่หาอันเนื่องจากธรรมเนียมประเพณี
ผม
เช่นงานวันเกิดงานวันแต่งงานอันนี้ก็เป็นการให้โดยเสน่หาคราวนี้ ถามว่า ดูที่จำนวนไหมไม่ได้ดูครับ สมัยก่อนเขาก็ให้ก็ยกเว้นกันหมดนะครับน้องสาวให้พี่ชายแต่งงาน500ล้านบาท
อา
ตามฐานานุรูปครอบครัวเขามีเป็นหมื่นล้านเพราะงั้นเขาให้500ล้านก็ใช้ได้นะครับแต่พอมีภาษีการให้ตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์2559เป็นต้นมาก็จะมีประเด็นที่ต้องระวังว่าให้เกิน10ล้านพี่สาวน้องสาวนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นพ่อแม่ลูกก็20ล้านก็ต้องระมัดระวัง
ครับผม
ทยอยให้แล้วก็แนะนำครับจากประสบการณ์ที่ไปดูแลหลายครอบครัวนะครับที่จะมีการให้กันแบบเนี้ยก็จะมีการทำตารางควบคุมไว้หรือว่า control sheet คุมว่าต้นปีให้อะไรกลางปีให้อะไรสิ้นปีให้อะไรใน1ปี ปีปฏิทินหรือปีภาษีเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเอามาใช้กับภาษีการให้
ครับ
ใช้เป็น control sheet คุมเลยว่าเนี่ยอย่าให้เกิน ถ้าจะเกินรอข้ามไปอีกปีหนึ่งข้ามไปอีกปีภาษีทำเป็น control sheet ทำเป็นบัญชีคุมนะครับอันนี้ก็ช่วยได้อันนี้คือภาษีการให้นะฮะ
ทีนี้ผมขอแทรกนิดหนึ่งอาจารย์
ครับครับ
ไอ้ตรงเวลาให้บอกว่า10ล้าน20ล้านถ้ามันเป็นเงินถูกไหมครับถ้ามันเป็นสิ่งที่มันจับต้องกันได้เห็นตัวเลขชัดๆอันนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
แต่เกิดสมมุติเป็นที่ดินอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วจะบอกว่าอะไรที่จะมานับว่าอันเนี้ย10ล้านหรือ20ล้านหรือกี่ล้าน ใช้ราคาประเมินหรือใช้อะไรอะครับในการบอกหรือพระเครื่องอย่างเงี้ยอาจารย์
อธิบายแบบนี้ครับ แยกเป็น2กลุ่มนะครับแยกเป็น2กลุ่มคือถ้าเป็นให้อสังหาริมทรัพย์ฐานในการคำนวณภาษีการให้ใช้ราคาประเมินราชการ
อาครับผม
ถ้าเป็นหุ้นนะหุ้นในตลาดหลักทรัพย์มีราคาอยู่แล้ว หุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยให้ใช้ราคา book value หรือราคาตามบัญชีนะครับ
อา
ถามว่าเอ๊ะเรารู้ได้ไงไปเทียบเคียงกับสิ่งที่กรมสรรพากรเขาวางแนวปฏิบัติมาตั้งหลายสิบปีมาแล้วว่าถ้าเป็นหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์ให้ใช้ราคา book value หรือราคาตามบัญชี
อืม
book value หายังไงเอาบริษัทนั้นมามีงบการเงิน
อืม
ดูในงบดุลเขางบดุลจะมีสินทรัพย์เท่ากับหนี้บวกทุน เอาสินทรัพย์ลบหนี้สินเป็น net asset value คือมูลค่าสินทรัพย์สุทธิแล้วจำนวนหุ้นหารเราก็จะได้ book value ของหุ้นอันนี้คิดแบบพื้นฐานเลยไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็คุมว่าใน1ปีเป็นยังไงนี่คือฐานในการคำนวณนะราคาประเมินราชการเป็นที่ดินนะคอนโดด้วย
ครับ ครับ
นะแล้วก็ถ้าเป็นหุ้นในตลาดก็ใช้ราคาตลาดณวันที่โอนให้ถ้าเป็นหุ้นนอกตลาดก็ใช้ book value
อืม
นะครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติเป็นพระเครื่องอย่างเงี้ยครับอาจารย์หรือเป็นนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะวัดกันยังไงอะครับหรือ
อันนี้ยากละ
จริงๆให้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลอะไรอย่างเนี้ยครับเพราะมันไม่มีทะเบียน
อันนี้ยากละนาฬิกาถูกแพงอยู่ที่ความชอบพระเครื่องไม่รู้ว่าพระแท้พระเก๊พระอะไรนะฮะแล้วก็
อืม
อยู่ที่มูลค่าทางจิตใจอีกต่างหากบางคนยอมจ่ายหลักล้านบางคนบอกไม่เป็นไรให้ฟรีก็มีนะครับซึ่งอันนี้ยากประเมินราคายากนะครับฮะ
อืม อาเสร็จทีนี้พอเราให้เสร็จถูกไหมครับอาจารย์เรามาต่อกันที่ในเรื่องของถ้าไม่ผ่านการให้เป็นเรื่องของมรดกอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ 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 ดาบสองคมครับคือถ้าเราคิดจะให้ก็ให้วันเนี้ยมันก็มีกรณีว่าให้แล้วถูกเนรคุณไหมทางแก้เขาก็คือใช้วิธีว่าถ้ายกที่ดินให้
ครับ
ที่ดิน1แปลง1โฉนดมี10ไร่สมมุติ
ครับผม
เวลายกให้ก็ยกให้9ใน 10ยังเหลือพ่อกับแม่เหลือไว้1ใน10
ครับ ครับ
เพราะว่าจะขายก็ต้องมาเซ็นลงนามร่วมกัน
ครับ
จะให้เช่าก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ามรดกมันถูกลดลงแล้ว
ครับ
นะฮะคือให้ก่อนนะฮะหรือบางทีก็ยก ให้ลูกแล้วก็จดทะเบียนสิทธิ์เก็บกิน
อา
เพื่อมิให้ลูกขายที่กินคือจริงๆสิทธิ์เก็บกินไม่ได้ห้ามขายนะเพียงแต่ว่าไม่มีใครซื้อ
ครับ
นะครับ แล้วก็ป้องกันลูกเนรคุณอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ <coughs> คราวนี้ ถามต่อว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรายังไม่ให้เลย
ครับ
เราจะรอให้เป็นมรดกเนี่ยถ้าจะรอให้เป็นมรดกก็อย่าให้มันเป็นไปตามยถากรรม แต่ต้องมีพินัยกรรม
ครับ
พินัยกรรมกับยถากรรมนี่จะตรงกันข้ามนะฮะคือถ้าทำพินัยกรรมท่านออกแบบหลังความตาย
ครับ
แต่ถ้าปล่อยไปตามยถากรรมแสดงว่าท่านกำลังปล่อยให้มันเป็นไปตามลำดับทายาทของทายาทโดยธรรม
ครับ
ซึ่งมีอยู่ 5-6 ลำดับ
อืม
5-6 ลำดับ ก็คือลำดับที่1ก็จะมีผู้สืบสันดานนะฮะลูกหลานเหลนนะฮะ
อืม
บุพการีแล้วก็มีคู่สมรสอยู่ด้วยนะครับนะฮะลำดับที่2ก็จะเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน3ก็คือพี่น้องคนละพ่อคนละแม่4ปู่ย่าตายาย5ลุงป้าน้าอา
ครับผม ครับ
อันนี้คือทายาทโดยธรรม ตามหลักญาติชิดตัดญาติห่างไม่เอามาเฉลี่ย 5-6 ชั้นนะ
ครับ
ฮะยกเว้นคู่สมรสที่จะไปเฉลี่ย
ครับ
ในชั้นต่างๆนะครับ ถ้าเราปล่อยตามยถากรรม แสดงว่ามันก็ไล่ตามเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราจะวางแผนด้วยพินัยกรรมก็ต้องทำพินัยกรรมพินัยกรรมก็มีอยู่5แบบอีก พินัยกรรมที่เป็นวาจาซึ่งแทบจะไม่ได้ใช้อยู่ละเพราะมันต้องมีภัยอันตรายแล้วก็ต้องหาพยาน
ครับ ครับ
ซึ่งพยานก็จะหนีตายก่อนไหมนะครับ
ครับผม
คงไม่อยู่รอความตายด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
พินัยกรรมที่เป็นเอกสารฝ่ายเมืองพินัยกรรมที่เป็นเอกสารลับนะครับพินัยกรรมแบบธรรมดาแบบเขียนเองอันนี้คือ 4-5 แบบนะคือถ้าจะทำพินัยกรรมคือการวางแผนต้องออกแบบบางพินัยกรรมจากประสบการณ์ผมที่ทำพินัยกรรมให้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายสิบท่านรวมถึงของตัวเองเนี่ยนะวางแผนหมด
ครับ
พินัยกรรมผมเองเนี่ยแบบฉุกเฉินเนี่ยผมยังวางแผนทำอยู่แค่4หน้าเองแค่4หน้าถ้าเป็นของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหลายสิบหน้าวางแผนให้อยู่ครึ่งปี ประชุมกันหลายรอบออกแบบแล้วออกแบบอีกอันนี้จะให้ใครอันนี้ยังไม่ให้อันนี้รอเงื่อนไขอะไรอันนี้รออายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้มูลนิธิที่ไหนที่ตั้งไว้แล้วหรือกำลังจะตั้งอะไรแบบเนี้ย
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่วางแผนในพินัยกรรม
อาแปลว่าจริงๆก็คือชาวบ้านทั่วไปก็ควรจะต้องวางแผนถูกไหมอาจารย์
วางแผนผมก็ชาวบ้านทั่วไปเหมือนกันนะผมไม่ใช่เป็นเศรษฐีอะไรร้อยล้านพันล้านนะครับ
ครับ ครับ
ก็วางแผนทำพินัยกรรมซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องมรดกครับมันเป็นเรื่องการจัดการอย่างเช่นหุ้นบริษัทอย่างเงี้ยจะจัดการยังไงจะต้องมีใครมาดูแลเพราะถ้าเราไม่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทรัพย์แล้วโอนเปลี่ยนมือมันมีเรื่องการจัดการในพินัยกรรมจึงต้องเขียนเรื่องการจัดการมรดก การจัดการทรัพย์สิน การจัดการเรื่องทายาทนะครับ
แล้วถ้าสมมุติไม่ได้เขียนอย่างเงี้ยอาจารย์ปล่อยไปตามยถากรรมพวกเนี้ย
ครับ ครับ
สมมุติเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ทายาทโดยธรรมเนี่ยจะมา ขอทรัพย์สินพวกเนี้ยครับอาจารย์กระบวนการมันใช้เวลานานมากไหมครับ
ฟ้องร้อง
อืม
ฟ้องร้องถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็จับมือกันไปศาลนะฮะตั้งทนายแล้วก็ตั้งผู้จัดการมรดก แล้วก็ขอคำสั่งศาลเพื่อให้คำสั่งศาลที่ตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อในโฉนดที่ดินจากเจ้ามรดกผู้ตายแล้ว
อืม
มาเป็นผู้จัดการมรดก เปลี่ยนหุ้นเปลี่ยนบัญชีธนาคาร เพราะมิฉะนั้นเนี่ยนิติกรรมธุรกรรมอะไรทำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าธนาคารหรือกรมที่ดินหรือบริษัทที่มีหุ้นเนี่ยเขาไม่ยอมทำอะไรให้ถ้าไม่มีคำสั่งศาลที่ตั้งผู้จัดการมรดกมาผู้จัดการมรดกก็จะเป็น1คน2คน3คนร่วมกันก็ยังได้นะครับต้องมีการจัดการไม่เช่นนั้นจะเกิดช่วงสุญญากาศ
อืม
อยู่ บางกองมรดกเนี่ยสุญญากาศอยู่ครึ่งปีบ้าง1ปีบ้างเพราะว่าทายาทยังมัวแต่โศกเศร้าไม่จัดการอะไรเลยแต่ขณะที่ว่าที่ดินเนี่ยมีค่าเช่าต้องเก็บค่าเช่า หุ้นต้องมีเข้าประชุมมีเงินปันผลนะครับนี่คือสิ่งที่ถึงเวลาวางแผนดีกว่าที่จะปล่อยยถากรรมครับ
อืมแล้วถ้าเกิดสมมุติปล่อยไปตามยถากรรมจริงๆอะครับอาจารย์ process ถ้าไม่ได้มาฟ้องร้องกันใช้เวลานานเท่าไรครับโดยปกติเฉลี่ยแล้วแต่ละเคสเนี่ยครับ
ถ้าไม่ได้ฟ้องร้องกันจริงๆไม่ได้ฟ้องร้องกันถึงเวลาก็ต้องไปศาลอยู่ดีเพื่อขอคำสั่งศาลเรียกว่าเป็นคำร้องฝ่ายเดียวไม่มีข้อพิพาทนะครับก็
ครับผม อืม อืม
2-3 เดือนก็เสร็จละ
อา
อยู่ที่ว่าทายาทเยอะไหมเวลาไปศาลก็จะมี1ท่านก็เขาเรียกเตรียมบัญชีเครือญาติ
ครับผม
บัญชีทรัพย์สินนะครับถ้าทำพินัยกรรมพวกนี้จะเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้า
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ทำก็ท่านก็จะหาทรัพย์สินไม่เจอ
อืม
ผมเคยมีประสบการณ์ตอนสมัยเป็น ที่ปรึกษากฎหมายใหม่ๆนะผมทำงานมาวันนี้36 ปีละในช่วงประมาณสัก5 ปีแรกของการทำงาน ไปสืบค้นกองมรดกของนายพลท่านหนึ่ง
ครับผม
อยู่ที่อำเภอ หนึ่งในจังหวัดปทุมธานี ไปสืบค้นไปสำนักงานที่ดินนั่นคือ30 ปีที่แล้ว
อืม
ไปเจอว่าชื่อนายพลเนี่ยท่านไม่เปลี่ยนนะ
อืม
แต่ยศยังเป็นร้อยโท
อืม
เมื่อหลายสิบปีที่แล้วขึ้นมาเป็นนายพลตอนเสียชีวิตนะครับ
อืม อืม
<coughs> ถ้า ท่านไม่ทำบัญชีทรัพย์สินไม่ทำบัญชีเครือญาติท่านจะหาไม่เจอแล้วถึงเวลาเนี่ยจัดการยากมากการทำพินัยกรรมเป็นการเตรียมพร้อม นะครับในการดูว่า Family Tree สาแหรกครอบครัวเป็นยังไงเครือญาติบางบ้านก็มีเมียหลายคน
อือฮึ
บางบ้านมีเมียหลายคน
ครับ
แล้ว ลูกบ้าน2บ้าน3บ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทายาทนะ
ครับ
จะมีสิทธิ์ไหม
อา
เป็นสายเลือดนะ
ถ้าตามยถากรรมก็ต้องมีไหมครับอาจารย์ถ้าจดทะเบียนรับรอง
ตามยถากรรมถือว่าเป็นผู้สืบสันดานนะฮะแต่บ้านอื่นเนี่ยไม่ได้มีทะเบียนสมรสก็ไม่ใช่คู่สมรสเพราะคู่สมรสมีคนเดียว
ครับ ครับ
แต่ว่าผู้สืบสันดานหรือสายเลือดมีได้หลายคนมีได้หลายบ้านเพราะงั้นเขาก็เป็นหนึ่งในทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดก
ครับ ครับ
เพราะงั้นถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ตามยถากรรมฟ้องร้องมาจากแบบนี้
อา
ครับ
ทีนี้ สมมุติว่าต่อให้ทำพินัยกรรมเนี่ยอาจารย์มันอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันถูกไหมครับในการที่จะต้องก็ต้อง มี process ในการที่ต้องไปยื่นศาลอยู่ดีถูกไหมครับต่อให้มีพินัยกรรมมันมีวิธีอื่นที่มันเร็วขึ้นกว่านี้ไหมครับอาจารย์โดยที่แบบไม่ต้องไปยุ่งกับการฟ้องร้องไม่ต้องไปยื่นศาลอะไรเลยถึงเวลาเสียชีวิตโอ้ทายาทได้ไปเลยเพราะเรามานั่งคิดเกิดสมมุติเราอาจจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเราก็กังวลใจให้ไปตอนนี้เดี๋ยวลูกหลานเอาไปใช้หมด
ครับ
เราบอกรอให้เราเสียชีวิตก่อนแต่เสียชีวิตเราก็นั่งคิดโอ้โฮเกิด2-3เดือนกว่าจะฟ้องอะไรเสร็จโดยกระบวนการที่ต้องไปยื่นต่อศาลอย่างเนี้ยครับต่อให้ไม่ต้องมีการฟ้องทะเลาะกันแต่ก็ต้องมี process 2-3เดือนเรากลัวเดี๋ยวลูกเราไม่มีเงินใช้มันมีวิธีอื่นที่เงินส่งต่อไปยังลูกได้แบบที่แบบตายปุ๊บแล้วก็ไม่กี่วันได้เลยได้ไหมครับ
ประกันชีวิต
อา
ประกันชีวิตประกันชีวิตผมได้ยินว่านะคือพอตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวบริษัทประกันก็จะจ่ายผลประโยชน์ประกันชีวิตให้ผมได้ยินว่าไม่เกิน1เดือนนะครับอันนั้นอาจจะช้าไปด้วยซ้ำนะ
ครับ ครับ
ผมยังไม่มีประสบการณ์ตายนะฮะแล้วก็
<chuckles> ครับผม
คือจากคนอื่นเนี่ยที่เห็นว่าไปงานศพเขาเนี่ย ตัวแทนประกันซึ่งดูแลอยู่ที่ปรึกษาการเงินที่ดูแลอยู่เนี่ยเขาถือเช็คมาให้แล้วในงานศพซึ่งก็แสดงว่าไม่เกิน1เดือนแต่ผมได้ยินว่าประมาณ1เดือนแต่นั้นถือว่าเร็ว
ครับ
นะครับประมาณนี้ครับ
ทีเนี้ยครับอาจารย์ถ้าเราอยากจะให้ทรัพย์สินเนี่ยครับส่งต่อถึงทายาท
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปขึ้นศาลไม่ต้องไปฟ้องร้องกันไม่ต้องไปทะเลาะกัน
ครับ
มันมีวิธีการส่งต่อยังไงให้ราบรื่นบ้างอะครับอาจารย์ผมเห็นหลายคนก็อาจจะพูดถึงการทำพินัยกรรม
ครับ
บางคนพูดถึงการจัดตั้งเป็น Holding Company บางคนพูดถึงการจัดตั้งเป็น Trust บางคนพูดถึงในเรื่องของการทำประกัน
ครับ
งั้นแนวทางหลักๆเนี่ยครับมันมียังไงบ้างแล้วก็แต่ละคนควรจะเลือกใช้รูปแบบไหนพิจารณาจากอะไรอะครับ
ใช้หลายเครื่องมือประกอบกันเลย
ครับผม
<coughs> บริษัทโฮลดิ้งเป็นท่าพื้นฐาน
ครับ
ใช้กันมาร่วม100ปีในประเทศไทยแล้วเท่าที่ผมเก็บข้อมูลรวบรวมจากในตลาดนอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีธุรกิจครอบครัวหรือผู้ประกอบการที่ใช้บริษัทโฮลดิ้งเนี่ยร่วม300ครอบครัว
โอ้โฮเยอะนะครับอาจารย์
300โฮลดิ้งที่เราพูดมามีชื่อเสียงเยอะแยะเลย
ครับ
นะฮะที่ไม่ได้รู้จักกันไม่มีชื่อเสียงมากก็มี
ครับ
รวมประมาณ300ครอบครัวแล้วก็เดี๋ยวท่านอาจจะได้ยินผมนะฮะ ทำเป็นบทความแล้วก็ออกสื่อเป็น YouTube ให้ความรู้
ครับ
นะครับเพื่อเผยแพร่นะฮะอันนี้โฮลดิ้งเป็นท่าพื้นฐานนะฮะแต่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีกฎหมายเรื่อง
ครับผม ครับ
trust
ครับ
trust ที่เป็นเรื่อง trust ครอบครัวเนี่ยไม่มีกฎหมายนะฮะมีแต่ร่างกฎหมาย
ครับ
มีแต่ร่างกฎหมายแล้วก็ผมเคยให้ความเห็นจากการที่เอาตัวร่างกฎหมายมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็มีบรรยายให้กับ ธนาคารบรรยายให้กับบริษัทประกันบรรยายให้กับสมาคมบริษัทจัดการลงทุนบลจ.ทั้งหลายเนี่ย พบว่ายังไม่ใช่นะยังไม่ใช่นะก็วันนี้ก็เลยยังไม่ได้เกิด กฎหมายตัว trust ขึ้นมา แต่ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดเขาเรียกว่า trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ครับ
เรียกว่ากอง REIT กอง REIT Real Estate Investment Trust มีกฎหมายของไทย
อืม
กฎหมายนั้นออกมาในปี 2550 ชื่อว่ากฎหมายชื่อว่า
ครับผม
Trust เพื่อธุรกรรมในตลาดทุน
อืม
กอง REIT ทั้งหลายที่เราเห็นเซ็นทรัลพระราม2พระราม3ปิ่นเกล้านะเทอร์มินอล21แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะมีอะไรกัน WHA บางกอกแอร์สนามบินสมุยพวกนี้อยู่ในกอง
ครับ
REIT หมดเลย อันนั้นเป็นกอง trust แต่มันไม่ใช่ trust แบบ family
ครับผม
ที่เป็น private trust ที่ไม่เปิดเผยให้ใครทราบ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วไปทำที่ไหนทำต่างประเทศ
อา
หลักการหรือวิธีคิดของกอง trust ที่เขาไปทำต่างประเทศคือไม่แบ่ง
ครับ
แต่ให้มันอยู่กับกองกลาง เสมือนกับกองมรดกที่ยังไม่แบ่งเลย
ครับ
แล้วกินดอกผลเอา
ครับ
ดอกผลก็จะมีคนบริหารที่เป็น fund manager ก็บริหารไป
ครับ
นะฮะคนที่ถือแทนก็เรียกว่า trustee
ครับผม
ตรงไปตรงมามีกฎหมายนะครับ
ครับ
วิธีคิดเดียวกันเพียงแต่ว่ากับกอง REIT เนี่ยซึ่งเป็น Public Trust แต่ Private Trust เป็น Trust ครอบครัวยังไม่มี
ครับ
ก็ต้องไปทำที่ฮ่องกง เดลาแวร์ เคแมน
อืม
นิยมสุดก็คือสิงคโปร์นะฮะที่ผมดูแลอยู่ก็ประมาณร่วม 10 ครอบครัว
ครับ
นะที่มีย้ายมาจากต่างประเทศที่อเมริกาอังกฤษมาอยู่ที่สิงคโปร์นะครับหรือที่กำลังจะตั้งอีก
อืม
3-4 ครอบครัวที่จะตั้ง trust เพราะเหตุเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อปี 2567 ศาลฎีกาท่านตัดสินคดีภาษีการรับมรดกคดีแรก
ครับผม ครับ
ของกฎหมายภาษีมรดกเนี่ยคดีแรกเนี่ยของครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งนะครับ
อืม
ตัดสินมาว่าภาษีการรับมรดกเนี่ยเริ่มคำนวณตั้งแต่ครบ150วัน
อา
นับจากวันที่ตาย
ครับ
ไม่ได้เริ่มคำนวณนับจากวันที่แบ่ง
ครับ
นับจากวันที่ตายปั๊บเนี่ยนะฮะนับไปเลยว่าตายปั๊บ150วัน
อืม
จะต้องเสียภาษีการรับมรดก ในส่วนที่เกินกว่าสิ่งยอดเงินที่กฎหมายยกเว้นคือ100ล้านบาท
ครับ
นะครับ ก็มีดีเบตกันตั้งแต่ปี 2564 มา 2567 2564 เป็นศาลภาษีอากรกลางศาลชั้นต้น
ครับ
2567 เป็นศาลฎีกา
ครับ
ศาลฎีกาท่านไปตีความโดยใช้อ้างอิงกับกฎหมายมรดก
ครับ
กฎหมายมรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับผม
พ.ศ.
โอ้โฮ
2468 ว่ามรดกตกทอดนับจากวันตาย
อืม
ไม่ต้องรอแบ่ง
อา
ไม่ต้องรอแบ่งนะครับแล้วก็พอภาษีการรับมรดกก็เลยต้องเสียภายใน150วันนับจากวันตาย
ครับ
ไม่ใช่ต้องรอแบ่งนะซึ่งอันเนี้ยทำให้การวางแผนทั้งหลายเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนพลิกแนวหมดเลยซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ
ครับ ครับผม
กับแนวการตัดสินของศาลฎีกาด้วยความเคารพนะฮะด้วยความเคารพเดี๋ยวพูดออกสื่อไปเนี่ยด้วยความเคารพแล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการตีความของกรมสรรพากรแต่ว่าก็ไม่เป็นไรกฎหมายเพิ่งจะใช้ผมเชื่อว่าจะมีพัฒนาการของการคิดการตีความต่อจากนี้อีกหลายสิบปีนะครับและผมได้ยินมาว่านะฮะกระทรวงการคลังกรมสรรพากรจะเก็บ
ครับ
ภาษีมรดก ในอัตราที่ เพิ่มขึ้น
อา
กรมสรรพากรเก็บข้อมูลตั้งแต่1มกรา1กุมภาพันธ์59ที่เริ่มใช้ภาษีมรดก
ครับผม
จนถึงสิ้นปี2567เก็บภาษีมรดกได้ 4,000 ล้าน
โอ้โฮ
น้อย
น้อยเหรอครับอาจารย์
น้อย น้อยก็เลยจะปรับแก้มีตั้งแต่ปรับแก้ที่ยกเว้นภาษีมรดกสุทธิเนี่ยนะ 100 ล้านเนี่ย
ครับผม
อาจจะลดลง
ครับ
เพราะถ้าเทียบกับอเมริกาเนี่ยผมจำได้ว่าอเมริกาเนี่ยเขายกเว้นให้ 60,000 เหรียญประมาณ2ล้านบาท
ครับผม
นะฮะส่วนที่เกินก็เสีย 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ของไทยเนี่ยส่วนที่เกินเสีย 5 หรือ 10% ซึ่งอัตราภาษีเราก็ต่ำยอดเงินที่เรายกเว้นก็สูง
ครับ ครับ
เนี่ยนี่คือแนวทางแนวโน้มที่จะมีการแก้ไข
ครับ
ประการที่2ทรัพย์มรดกเก็บอยู่แค่4ประเภท
ครับ
อสังหาริมทรัพย์ หลักทรัพย์หุ้นกู้ในตลาดนอกตลาดนะฮะ
ครับ
เงินฝากบัญชีธนาคารแล้วก็ยานพาหนะ4ประเภทเอง
ครับ
ทองคำแท่งไม่เก็บนะครับ
อืม
พระเครื่องเครื่องเพชรไม่เก็บนะครับ
ครับ
ทรัพย์สินทางปัญญาไม่เก็บนะครับ
ครับ
มีทรัพย์มรดกอีกเยอะแยะเลยใบอนุญาตโรงเรียนนะ
ครับ
เป็นทรัพย์มรดก ไม่เก็บภาษีมรดกวันนี้
อืม
วันข้างหน้าไม่รู้
อา
เพราะงั้น ตัว trust จึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ประกอบกับ holding
ครับ
ใช้ประกอบกับพินัยกรรมใช้ประกอบกับตัวประกันชีวิต
ครับผม
แล้วก็มี trust ต่างประเทศถ้าท่านมีทรัพย์สินหลักแสน
ครับ
มีหลายครอบครัวหลักแสนล้านนะ
ครับผม
หลักหมื่นล้านมีหลายสิบครอบครัวหลักพันล้านมีหลายร้อยครอบครัว
อ๋อ
หลักร้อยล้านมีเป็นพันๆครอบครัวในไทยนะ
ครับ ครับ
หลัก10ล้านก็อย่างผมมีแค่นี้เองนะฮะ
ครับ ทีนี้เวลาไปจัดตั้ง Trust ในต่างประเทศกฎหมายต่างประเทศเขาคุ้มครองคนไทยด้วยไหมครับอาจารย์
เขาไม่ได้เลือก
ครับ
สัญชาตินะในต่างประเทศมีหลักเกณฑ์อันหนึ่งซึ่งของไทยก็น่าจะแนวทางเดียวกันคือ non discrimination
ครับ
การไม่เลือกปฏิบัติ
อา
นะฮะการไม่เลือกปฏิบัติเพราะฉะนั้นคนไทยไปมี trust อยู่ที่อังกฤษก็มีตั้งร่วม100 ปีละ
ครับผม
มีนะครับ <coughs> มี trust อยู่ที่สิงคโปร์ ที่อเมริกานะฮะหรือ
ครับ
trust อยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับ
หลายประเทศในโลกนี้มีกฎหมายเรื่อง trust
ครับ
ของไทยกำลังมีแล้วก็แนวโน้มเนี่ยให้สังเกตว่าประเทศใดที่มีกฎหมายภาษีการรับมรดก
ครับผม
จะมีกฎหมาย trust คู่กันเสมอ
อืม
เพื่อให้เป็นทางเลือกว่าก็ยังไม่เป็นมรดก ก็เป็น trust ไป trust ก็ดูแลเป็นกองทรัพย์สินมี trustee อย่างสิงคโปร์เนี่ยมี license trustee ที่ดูแลเรื่องพวกนี้ประมาณสัก150รายนะครับในสิงคโปร์ของไทยยังไม่มีก็เป็นพัฒนาการที่ในที่สุดเนี่ย ใครที่เป็นที่ปรึกษาการเงินใครเป็นตัวแทนประกันชีวิตก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ
และท่านอาจจะต้องเพิ่มอาชีพใหม่เข้ามา ให้เข้าใจเรื่องการจัดการทรัพย์สิน
ครับ
เรื่อง asset management นะครับครับ
ครับ ทีนี้ฟังจากตรงนี้แปลว่าโอ้โฮในเรื่องของการวางแผนภาษีแล้วก็มรดกเนี่ยครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้เหมือนมันมีพัฒนาการไปเรื่อยๆเลยถ้าคนที่ฟังอยู่เขาอยากจะติดตามในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของกฎหมายในเรื่องภาษีอากรอย่างเนี้ยครับว่าในอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างเขาสามารถที่จะติดตามข้อมูลพวกนี้บทความพวกนี้จากช่องทางไหนของอาจารย์ได้บ้างอะครับรวมไปถึงว่าบางคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอกอาจจะมีทรัพย์สินอยู่เป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน อาจจะบอกว่าเอ๊ะอยากจะเข้ามาขอคำปรึกษาให้อาจารย์ช่วยดูแลในเรื่องของการวางแผนภาษีการวางแผนมรดกต่างๆเขาจะสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างอะครับ
ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ จริงๆผมติดต่อไม่ยากเลยนะฮะท่านเห็นวันลออยู่แล้วเนี่ยวันลอเนี่ยนะฮะ <coughs> มีตั้งแต่บทความที่เขียนให้กับตลาดหลักทรัพย์ทุกเดือนโดยเฉลี่ยนะฮะเรื่อง ผู้ประกอบการเรื่องธุรกิจครอบครัวนะครับ ก็ถึงวันนี้ก็มีบทความที่ผมว่าคนน่าจะอ่านกันหลายหมื่นคนละประมาณสักน่าจะ 30-40 บทความนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเอาบทความนั้นมาวิเคราะห์นะครับอยู่ในช่อง YouTube ชื่อวันลอ Academy นะฮะท่านคีย์เข้าไปในวันYouTube หาคำว่าวันลอ Academy จะมีคลิปที่ผมให้ความรู้อยู่ประมาณสักตอนนี้ถึง300ตอนละนะครับก็แยกเป็น playlist สนใจเรื่องอะไรพินัยกรรมก็มี
อาครับผม
ประกันก็มี
ครับ
บริษัทโฮลดิ้งก็เยอะ
ครับ
ธรรมนูญครอบครัวก็มีนะครับแล้วก็เรื่องภาษีนี่เยอะที่สุดละนะครับ ในนั้นประมาณสัก300ตอนก็พยายามจะทำที่จะสื่อสารออกไปถ้าอยากจะติดต่อท่านจะเห็นช่องทางติดต่ออยู่แล้วทั้งในบทความนะครับแล้วก็ทั้งใน YouTube นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะมีสอนหนังสือประปรายตามมหาวิทยาลัยต่างๆ10แห่งนะครับ
ครับแต่เห็นเดี๋ยวนี้อาจารย์ก็มี
ครับ
TikTok ด้วยใช่ไหมครับ
TikTok นั่นทีมงานข้างหลังบ้านช่วยเอาคลิป
ครับ
YouTube ที่ผมทำเนี่ยเขามาตัดต่อซึ่งผมเนี่ย ไม่ได้ใช้ TikTok เป็นประจำแต่ว่าผมจะมี YouTube มี IG นะครับแล้วก็มี
อืม
ช่องที่เป็นเรียกว่า Line Official แล้วกันสามารถติดต่อได้ที่ Line Official นะครับ @ชินภัทรวันลอนะครับ
อาก็ใครที่สนใจในเรื่องของการวางแผนภาษีแล้วก็มรดกสามารถติดต่อขอความรู้หรือว่าปรึกษาอาจารย์ได้ตามช่องทางที่อาจารย์บอกเลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกนะครับว่าจริงๆการเงินไม่ใช่เรื่องที่ยากไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวแต่มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนเป็นเรื่องที่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายและใช้ได้จริงครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณชินภัทรมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดีครับ สวัสดีครับ